คือคุณพ่อเขาเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับการใฝ่หาความรู้มากเขายังบอกว่าถ้าแกเรียนไม่เก่งแกขอทานแน่เลยผมได้เดินเข้าตึกแกรมมี่ใช่ไหมฮะขาขาผมเป็นอย่างนี้ขายังสั่นเลยเอาสั่นยันไม้เท้าเนี่ย
เราสัมผัสได้เลย อาจารย์แบบคือเข้มแข็งนับถือจิตใจของอาจารย์มาตลอดเลย อันนี้คือต้นแบบและเป็นแบบอย่างที่ดีให้เราสู้
บางทีมันอาจจะจุดแค่นี้เองคำว่าจุดหมายมันอาจจะไกลมากแต่ถ้าเราเดินทุกวันมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจริงๆไม่ได้เกิดมาแล้วเป็นนะที่เป็นอยู่นี่เขาเรียกโปลิโอก่อนที่จะเป็นโปลิโอนี่เดินได้แล้วก็โตมาแบบนี้ครับพออายุสักประมาณสักสี่ห้าขวบก็เริ่มใช้ไม้เท้าครับผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราไปแล้วครับ คือคุณพ่อเขาเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับการใฝ่หาความรู้มากเขาคิดว่าการนำพาชีวิตเดินไปข้างหน้าได้มันจะต้องเป็นคนที่มีความรู้เขาอยากให้ผมนั่งเป็นผู้จัดการธนาคารนั่งอยู่ห้องแอร์เขายังบอกว่าถ้าแกเรียนไม่เก่งแกขอทานแน่เลยแกบอกงี้เลย เด็กเรียนนั่งหน้าเด็กเกเรนั่งหลังทุบโต๊ะพวกไม่ไม่มันขึ้นอยู่กับเราว่าเป็นเรื่องไหนผมมาไปนั่งหลังไงมันก็ทุบโต๊ะกับเฮกับ ก็ไม่ได้ไปอ่านหนังสือรู้แต่ว่าจะไปเดินห้างตรงไหนจะไปเลาะตรงไหนออกในทางเกเรด้วยซ้ำขึ้นรถเมล์เหรอไปขึ้นขึ้นรถสองแถวเอาไปขึ้นทำทุกอย่างเที่ยวน้ำตกเที่ยวอะไรผมไป ยุคสมัยนั้นมันจะมีวงดนตรีแกรนเอ็กซ์รอยัลสไปร์มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยต้องตั้งวงพอเราเล่นกีตาร์เนี่ยนั่งเล่นก็ไม่เท่เว้ยเออผมยืนมันต้องอย่างนี้ฮะเพื่อนก็แนะนำว่ามันไม่มีมือคีย์บอร์ดผมไปเรียนโรงเรียนสถาบันสอนดนตรีผมก็ไปเรียนได้ไม่นานเพราะว่าผมอยากเรียนมากกว่าการรอที่จะไปเรียนเออได้เรียนสี่ครั้งเดือนหนึ่งแต่ใจผมอ่ะผมอยากเรียนทุกวันฝึกเองฝึกอ่านโน้ตเองอะไรเองทำเองดูเองซื้อหนังสือมาครับแล้วผมเล่นอย่างเงี้ยวันละไม่ต่ำกว่า หกถึงแปด ชั่วโมง ผมอยู่ที่อุบลเป็นที่ที่ถูกกล่าวขวัญเยอะที่สุดว่าต้องมาดูวงผมเล่นในภาคอีสานนะ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมอ่ะต้องแกะเพลงเล่นทุกวันได้อ่านหนังสือเขาก็จะมีแนะนำว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมันสามารถเอามาช่วยทำงานเพลงได้เขาเรียก sequencer ฮะผมก็เลยซื้อมานั่งเรียนรู้อยู่คนเดียวคู่มือภาษาอังกฤษหมดเล่มขนาดนี้ พอผมทำ sequencer ในการเล่นแสดงสดกับผมได้แล้วเนี่ยผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำเองผมอยากไปกรุงเทพผมไม่รู้ว่าผมจะมาแล้วผมจะไปทำอะไรแต่ว่าผมก็พยายามฝึกฝนตัวเองว่าผมต้องทำไอ้นี่ให้ได้ผมเลือกที่ผมจะไม่มีรายได้เลยเพื่อที่จะมาสู้ก่อน เพื่อนนำพาผมไปรู้จักพี่อิทธิพลังกูลนะไปช่วยเขาทำไม่มีเงินเดือนแต่ผมคิดว่าผมมาแล้วผมก็ต้องทำให้เขาเห็นวันหนึ่งผมก็ทำงานให้พี่เต้งธนิตเชิญพิพัฒนสกุลเป็นอัลบั้มของนากาเขาบอกว่าเพลงผมผ่านพี่เต้งก็ส่งงานให้อีกเพลง cover ให้แช่มแช่มลำรอมีโทรศัพท์บอกว่าคุณกิตทอมัสอยากเจอตัวให้ผมเข้าไปพบคุณกิตทอมัสที่แกรมมี่โกลด์ผมได้เดินเข้าตึกแกรมมี่ผม เชื่อไหมฮะขาขาผมเป็นอย่างนี้ขายังสั่นเลยเอาสั่นยันไม้เท้าเนี่ยโอ้ยมันบาดถึงตรงนี้ได้ยังไงวะ Music Director ครับดูแลควบคุมการผลิตในห้องบันทึกเสียงทุกขั้นตอนนะเขียนโปรแกรมเพลงการร้องเพลงการ edit เพลงการ mix เสียงและอยู่ในฐานะโปรดิวเซอร์วันหนึ่งที่พี่ตีเรียกเข้าไปแล้วบอกว่าให้ผมไปดูแลอัลบั้มใหม่โดยทำงานคู่กับครูสลาผมว่าฮะคือในใจเราดีใจนะฮะเพราะว่าเราจะทำงานกับคนที่มีชื่อเสียง เพลงต่ายอรทัยชุดที่สองขายล้านโดยที่มีผมดูแลด้านดนตรีทั้งหมดทางบริษัทก็มอบหมายสิริพรให้มาดูอีกก็คือเป็นเบอร์ใหญ่หมดเลยก็ทำเพลงดังให้เขาค่อนข้างเยอะเอิญขวัญวรัญญาบอกกล้าบอกครูอย่างเงี้ยนะต่ายอัลบั้มชุดพิเศษต่อจากชุดที่สองเนี่ยฮะ ขายล้านเป็นสองชิ้นติด ครั้งสุดท้ายที่ได้ล้านก็คือไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ผมกับครูสักสร้างสักแตนและหลังจากนั้นวงการเทปก็จะไม่มีคำว่าล้านอีก ทุกวันนี้ก็ผมต้องฟังเพลงทุกวัน input ทุกวันผมต้องก้าวไปกับโลกทุกวันว่าวันนี้เขาทำอะไรกันเด็กๆเขาฟังเพลงอะไรกันผมก็จะฟังเพลงทุกแนวที่มีบนโลกนี้เราฟังให้เป็น reference เพลงบางเพลงเขาไม่ต้องมี intro เลยเขาแคร่งเดียวแล้วเขาก็ร้องได้เลยเออทำอย่างนี้ก็ได้นี่หว่าเอาท่อนฮุกมาขึ้นข้างหน้าก่อนได้หรือเพลงบางเพลงใช้เครื่องดนตรีแค่สองชิ้นชิ้นเดียววิธีการมันก็มีต่างๆนานาให้เราเรียนรู้ว่าอ๋อมันทำอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
เราสัมผัสได้เลยว่าอาจารย์แบบคือเข้มแข็งคืออยู่ร่วมกับทุกคนเหมือนตัวเองไม่ได้เดินเหินไม่สะดวกอ่ะอาจารย์ไม่ได้แสดงออกให้เรารู้สึกแบบนั้นเลยนับถือจิตใจของอาจารย์มาตลอดเลยบางครั้งเรารู้สึกท้อแต่ว่าเรามีพร้อมกว่าอาจารย์ทำไมเราหาทางออกไม่ได้แต่ในขณะที่อาจารย์สู้กว่าเราสู้กับสภาพร่างกายที่เป็นอยู่ฟันฝ่าความความรู้สึกตรงนั้นคือจากหัวใจของตัวเองได้เนี่ยมันน่าทึ่งมากอยู่แล้วมันเลยสอนให้เราได้รู้นะคะว่าการที่จะทำอะไรทุกอย่างในชีวิตเนี่ยมันต้องมาจากความมุ่งมั่นความพยายามซึ่งอาจารย์ก็ ทำให้เห็นมาตลอดอันนี้คือเป็นแบบ ต้นแบบแล้วเป็นแบบอย่างที่ดีให้เราให้เราสู้ <laughs>
ผมคิดว่า ความอดทนนะฮะความอดทนและความตั้งใจครับ คุณเอา จุดหมายตั้งก่อนบางทีมันอาจจะจุดแค่นี้เองคำว่าจุดหมายเนี่ยมันจุดแค่นี้เอง มันอาจจะไกลมาก แต่ถ้าเราเดินทุกวัน มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันจะเห็น เป้าหมายชัดขึ้นเรื่อยๆมันก็มีล้มบ้างเหนื่อยบ้างแต่ทุกครั้งที่ล้มมันต้องต้องลุกครับให้คนอื่นมาช่วยเราพยุงเราลุกทุกครั้งไม่ได้เราเราต้องลุกด้วยตัวเราเองก่อน ถ้าด้วยองค์ประกอบของร่างกายของชีวิตเนี่ยพระเจ้าให้มาไม่เท่ากันแต่สิ่งที่จะทำให้คุณเดินต่อไปได้มันอยู่ที่ตัวคุณเอง พระเจ้าให้มันสมองมาพอกันครับคิดดีหรือคิดไม่ดีแค่นั้นเองครับ ผมเชื่อมั่นในเศรษฐกิจพอเพียงครับ